บ๊ายบาย
มุก แกไปไหนกับผู้ชายคนนั้นมา ไม่ต้องพูด เข้าบ้านได้ละ
ในที่สุดฉันก็มองเห็นแล้ว แต่คนที่ฉันอยากเห็นที่สุด กลับไม่ได้อยู่ตรงนี้
ค่ะก็คือบ้านหลังเนี้ยค่ะเราให้ได้สูงสุดแค่700,000เท่านั้นนะคะแต่ว่าถ้าคุณจะขายหรือไม่ขายเนี่ยแล้วแต่การตัดสินใจของคุณเลยค่ะ
ขายครับ
ค่ะงั้นเดี๋ยวไปเตรียมเอกสารให้เลยนะคะ
ครับ
พี่คิว เดือนหน้ามุกจะแต่งงานแล้วนะ พี่คิวอยู่ที่ไหนอ่ะ มาเจอกันหน่อยได้ไหม
วันอาทิตย์พี่จะกลับไทยพอดีเลยอ่ะ เจอกันที่ร้านเดิมนะ
ได้สิ มากินข้าวเนี่ย ต้องใส่แว่นตาดำด้วยเหรอ
แล้วใส่แบบนี้ไม่เท่เหรอ พี่ครับ เอาข้าวผัดมันเนื้อ2ที่ครับ
พี่ยังจำได้เหรอว่ามุกชอบกินอะไรอ่ะ
จำได้สิ
นี่เป็นรูปพรีเวดดิ้งของมุกนะ
โอ้ มุกใส่ชุดเจ้าสาวนี่แบบสวยมากเลยนะ ส่วนเจ้าบ่าวนี่ก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย
ที่ผ่านมาพี่เป็นยังไงบ้างอะ
พี่ก็สบายดี ปีก่อนพี่เพิ่งแต่งงานเนี่ย
หรอ <laughs> แล้วพี่จะมางานแต่งมุกไหม
พี่คงไปไม่ได้แล้วอ่ะ พรุ่งนี้พี่ต้องบินแล้ว ภรรยาแล้วก็ลูกพี่รออยู่อะ ขอโทษด้วยนะ
ไม่เป็นไร ร้านนี้อาหารอร่อยเหมือนเดิมเลยเนาะ
อืม
มุก กลับบ้านได้แล้ว
จ้ะ ขอตัวก่อนนะ พี่มารับแล้วอ่ะ
โอเค บ๊ายบายนะ
อืม
มุก แกร้องไห้ทำไม
พี่เป้ เรื่องงานแต่งอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องจริงเลยอ่ะ
อะไรนะ
ถึงมุกจะลืมพี่คิวไม่ได้อ่ะ แต่มุกก็ไม่เคยลืมวันที่พี่คิวทิ้งมุกไปเลยนะ
มุก แกฟังพี่นะ ที่จริงแล้วอ่ะ คิวไม่ได้ตั้งใจที่จะทิ้งมุกไปเลยนะ
อันนี้ เป็นเงินค่าผ่าตัดดวงตาทั้งหมดนะครับ ฝากพี่ดูแลมุกด้วยนะครับ
นายแน่ใจนะว่าจะทำแบบนี้
แน่ใจครับ ผมอยากให้มุกมองเห็น จะให้ผมทำอะไร ผมก็ยอม
พี่คะ ขอโทษนะคะ เห็นผู้ชายที่ยืนอยู่หน้าร้านตรงนี้ไหมคะ
เขากลับไปสักพักแล้วนะคะ
กลับไปแล้วเหรอคะ
ค่ะ แต่ตลอด2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็มาร้านนี้ทุกวันเลยนะคะ
เขามาร้านนี้ทุกวันทำไมเหรอคะ
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าตอนที่เขามาเนี่ยเขาก็จะนั่งแต่โต๊ะเดิมๆ แล้วก็คอยวัดระยะห่างของถ้วยชามอะค่ะ เออ เห็นเขาบอกว่าเขาอยากคุ้นชินกับร้านนี้นะคะ เพราะเขาไม่อยากให้แฟนเขารู้ว่าเขาตาบอดอะค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ถึงตอนนี้ ฉันถึงรู้ ว่าพี่เสียสละเพื่อฉันมากแค่ไหน แต่ฉันไม่เคยรับรู้เลย พี่อยู่ที่ไหนอ่ะ พี่ออกมาหาฉันได้ไหม
ตอนนี้อาการคนไข้แย่มากเลยนะคะ ถ้าไม่ได้เยื่อกระจกตาที่เหมาะสม อาจจะทำให้มองไม่เห็นไปตลอดชีวิต
ผมขอร้องแล้วครับคุณหมอ ผมอยากให้เขาหายดีครับ ให้ผมทำอะไรผมก็ยอมเลยครับ นะครับ
คุณแน่ใจนะคะ
แน่ใจครับ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ใกล้กัน แต่ต่อไปนี้ พี่ก็จะมองไม่เห็นมุกแล้วนะ ขอให้ชีวิตที่ไม่มีพี่ ต่อจากนี้ มุกมีความสุขก็พอ
ทำไมพี่ถึงโง่ขนาดเนี้ย พี่เสียสละให้ฉัน แต่ตัวเอง กลับต้องไปอยู่ในโลกที่มืดมิด
ขอโทษครับ
พี่เลิกโกหกได้หรือยัง พี่เคยรู้บ้างไหมว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา มุกคิดถึงพี่ แล้วก็เป็นห่วงพี่มากแค่ไหนอะ
พี่ขอโทษ
มุกไม่ต้องการคำขอโทษ แต่มุกอยากจะขอ ให้พี่ไม่ต้องหนีมุกไปอีกอะ พี่คิว